เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับ Farm Simulator นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ คือคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธี การแก้ การปลูกพืชนะฮะปลูกข้าวไม่ว่าจะปลูกข้าวโพดหรือว่าปลูกข้าวอะไรก็ตามนะ บางที ก็แบบว่า ปลูกไม่เกิดนะปลูกแล้วก็ไม่เกิดนะฮะผมแนะนำซื้อไอ้รถคันนี้นะฮะเป็นปุ๋ยนะครับผมเราต้องหว่านปุ๋ยซื้ออะไรก็ได้นะครับสองคันนี้นะครับ นี่นะฮะ จะเอาอันแรกหรืออันสองก็ได้นะฮะ แล้วผมไป นี่ครับผมซื้อมาแล้วนะฮะ แล้วก็ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีแก้นะฮะว่า แก้ไงฮะก่อนอื่นนะครับเราก็ มาเติมปุ๋ยให้เต็มนะฮะ แล้วก็ คือ อันดับแรกนะฮะ เราก็ไปหว่านปุ๋ยก่อนจะ ไถนานะครับผม ก็จะไปหว่านปุ๋ยก่อนนะครับ คือสาเหตุบางครั้งนะครับก็ ปลูกแล้วรู้สึกว่ามันแบบ นานเกินไปนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้นะฮะก็ให้ไถ ให้ไถแล้วก็ หว่านปุ๋ยใหม่นะฮะนี่ฮะก็ ทำแบบนี้นะครับผม คือมีคน คอมเมนต์มานะครับว่า ปลูกข้าวปลูก เล่น เล่นแล้วนะครับ ปลูกแล้วปลูกเองนะรอแล้วรออีกนะครับมัน ไม่เกิดสักทีนะฮะ ก็ วิธีแก้นะก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ซื้อ เครื่องหว่านเมล็ดมารอนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ระหว่างนี้ผมก็ เตรียม รถ หว่านเมล็ดเลยนะครับผมไป เอาเครื่องหว่านเมล็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอน ไปเอาเครื่องหว่านเมล็ดครับผม แล้วก็ เอาเครื่องนะครับผม มันไม่ใช่เครื่องหรอกแต่มันเป็น อันนี้แล้วนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าพูดผิดอะไรนะครับ ก็จะ ไปเตรียมไว้เลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะหว่านเสร็จแล้วล่ะ ถ้าเกิดอยู่ไร่ติดกันอะไรอย่างนี้ครับผมบางทีมันก็ไปเกิดอีกไร่หนึ่งนะครับมันก็ จะไปอีกไร่หนึ่งอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเสร็จไร่นี้แล้วนะฮะ มันก็จะไปอีกไร่หนึ่งโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ นะครับ ไปไร่นู้นแล้วฮะ คือบางที ที่แรกๆที่ผม ลงคลิปไปนะครับก็ มีบ้างนะครับแบบว่า คือใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับมันจะเป็น ผมปลูกแล้วนะครับปลูก ที่เรียกว่าจะปลูกข้าวโพดนะฮะ ก็ ปลูก ไม่เกิดนะครับผม ก็เลยไปศึกษาดูแล้วก็ลองทำดูนะครับ แต่มันจะมี อีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าวิธีนี้ไม่ ได้ผลนะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนใหม่นะครับ EP หน้า เราติดตามได้นะครับก็ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหว่านปุ๋ยแล้วไม่ได้ผลนะครับ แล้วก็ผมเคยลองแล้วนะครับมันไม่เกิดนะฮะแล้วผม ก็ไปศึกษาลองทำดูนะครับก็ วิธีนี้ก็ได้ผลนะโอเค ทำแล้วก็เกิดทุกครั้งเลยนะครับ ก็ นี่ครับมันก็จะหว่าน เมล็ดปุ๋ย ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มัน จะ ไปเรื่อยแบบนี้นะฮะ เอาละครับก็ หว่านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ไปเตรียมรถเกี่ยวมาไว้เลยนะครับก็ ยังไงก็เกิดนะครับผมสูตรผมนะครับก็นำไปใช้ได้นะฮะ แล้วก็ผมจะ ไปเอารถเกี่ยวนะครับ ที่ซื้อไว้นะครับมาเตรียมไว้นะครับ มาไว้เลยนะครับ นี่ครับผม ไซส์ใหญ่นะฮะ จะบิ๊กเบิ้มนะฮะ ก็เป็นรถเกี่ยวที่คันใหญ่ ใหญ่มากนะฮะ ก็จะไป จอดทิ้งไว้นะครับผม จะได้ ไม่เสียเวลาขับไปอีกนะฮะ เอาแล้วก็ ขับมาจอดไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืองอยู่ แค่นิดเดียวนะฮะก็แถวเดียวแถวนิดๆนะครับ ก็ รออีกแป๊บนึงครับ ก็เดี๋ยวมันก็นี่ครับก็กำลัง ยาวกำลังอะไรเลยนะครับ ก็ใจเย็นๆอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ เอารถหว่านปุ๋ยนะครับ ไปจอดไว้อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงอีกฝั่งนึงนะ เดี๋ยวเราหว่านให้เสร็จก่อนนะครับตอนนี้ ยังหว่านไม่หมดนะอีกนิดนึงครับผม ก็จะ เวลาหว่านนี่ก็หว่านให้หมดเลยนะครับอย่าเหลือไว้นะฮะผมแนะนำนะฮะ ถ้าเหลือไว้นี่ก็ บางทีมันจะเกิดไม่หมดอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเหลืออีกสมมุติว่า เหลือแค่ไว้แค่นิดเดียวนะครับมันก็ บางทีมันไม่เกิดอยู่แล้วนะฮะ เราหว่านปุ๋ยไม่ครบอะไรอย่างนี้นะฮะอีกฝั่งที่ไม่ได้หว่านมันก็จะ ก็เหมือนไม่เกิดเลยนะฮะก็ ไม่ยาวไม่เหลืองเลยนะฮะข้าวนะฮะ มันก็จะแห้งตายไปเฉยๆนะ เดี๋ยวจะเอามาจอดอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยว รอข้าว เดี๋ยวรอข้าวเกิดนะ ไม่ใช่รอข้าวเกิดนะเดี๋ยวรอ ข้าวมัน ออกรวงนะฮะให้มันเป็นสีเหลืองนะครับผม เดี๋ยว ตอนนี้ก็จะ เอารถ หว่านเมล็ดนะฮะไปเก็บก่อนนะครับผม ไปกันเลยครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมารอดูนะครับว่ามันจะ เหลืองหรือเปล่านะครับมันจะ สูงมันจะอันนี้หรือเปล่าครับว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ เดี๋ยวจะมารอดูกันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะเหลืองเหมือนแถวนั้นหรือเปล่านะครับกับไร่ข้างหลังผมนะครับผม เดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามครับผม
A few moments later.
โอเคครับผม นี่นะครับผมก็ เหลืองเต็มไร่เลยนะครับ หลังจากที่เรารอมานาน ก็รอนานอยู่นะครับเนี่ย ที่ผมรอมานะครับและนี่ครับไร่ข้างหลังเป็นไงครับ ก็กำลังจะเกิดนะฮะ ทีแรกก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผมแค่ใส่ปุ๋ยไปปุ๊บ ก็เริ่มมาเลยนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห แล้วก็มันจะมี ไร่ทางโน้นนะฮะก็เป็นข้าวเหมือนกันนะครับผม ก็สูตรนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผม ก็สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ